มาครับเพื่อนๆ ต่อด้วย อี พี ที่สองนะครับ คลิปที่สองวันนี้ ผมได้เสียบสาย อาร์ ซี เอ เข้าไปแล้วนะ ทีนี้ผมก็จะเปิดสวิตช์ เครื่องทำงานครับ เดี๋ยวดูแสงออกไหม
ยานยนต์ไฟฟ้าบนพื้นที่สามร้อยสิบสาม
อืม แสงออกแล้วนะครับ
ไร่ ณ สวนอุตสาหกรรมโรจนะอำเภอหนองใหญ่
แต่ภาพมันไม่ค่อยคมนะ
จังหวัดชลบุรี
ภาพไม่คม
โดยการเข้าร่วมในครั้งนี้ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์พิเศษดรทศพรสิริสัมพันธ์นายอรรถพลฤกษ์พิบูลและผู้บริหารระดับสูง
เป็นซะอย่างนี้นะครับยี่ห้อนี้ รุ่นนี้ไม่ใช่ยี่ห้อนี้หมายถึงรุ่นนี้
ศาสตราจารย์พิเศษ ดรทศพร สิริสัมพันธ์ ประธานกรรมการบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้พูดถึงภารกิจสำคัญของปตท.คือการสร้างความมั่นคงด้านพลังงานให้กับประเทศ โดยเฉพาะในช่วงเปลี่ยนผ่านสู่พลังงานสะอาดในอนาคต การลงทุนและพัฒนาระบบนิเวศยานยนต์ไฟฟ้าที่ยั่งยืน
ได้แค่นี้ครับ ได้แค่นี้
ถือเป็นส่วนหนึ่งในภารกิจของปตท.ซึ่งพิธีวางศิลาฤกษ์ของ Horizon Plus ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ ด้วยโรงงานผลิตยานยนต์ไฟฟ้าครบวงจร ใกล้จะสิ้นสุดแล้ว
ชัดที่สุดได้แค่นี้
สวยเหรอครับ
ในฟุตบอลยูโรครั้งที่ผ่านมา ในขณะที่เต็งสามนะครับเป็นแชมป์เก่าฝรั่งเศสนะครับซึ่งแม้จะไม่มีป็อกบากับกองเต้ก็ตาม
ได้แค่นี้ครับชัดที่สุด
ก็ไม่เห็นจะต้องทำอะไร
เต็มที่แล้ว ได้แค่นี้
อยู่เฉยๆนิ่งๆ อดทนรอวันที่เราจะชำระแค้นพวกมันจนได้ แต่พ่อถ้าก็มันไม่มีอะไรหายไม่ใช่ฮะ
เป็นเฉพาะรุ่นนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เป็นที่ยี่ห้อนะ เป็นเฉพาะรุ่น
ไอ้พี่น้องสองคนนั้นมันคงอยากเข้ามาค้นหาอะไรบางอย่าง
รุ่นสลิมเนี่ยจะเป็นแบบนี้ทุกตัวเลย ภาพจะไม่ค่อยคมนะ
แต่ถ้ามันไม่ได้อะไรไปเนี่ยก็ช่างเถอะ
สลิม ภาพจะไม่ค่อยคม
แกจะเอาเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้มาทำให้เสียงานใหญ่
จะเป็นทุก ทุกตัวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น Samsung แอล จี หรือว่ายี่ห้อแปลกๆ เฉพาะ เฉพาะของสลิมนะ
บาส
จะเป็นแบบนี้
ครับ
ซัมสลิม
ไอ้สองตัวนั้น อย่าให้กูเห็นหน้ามัน รู้ใช่ไหม
บริษัทมีความพร้อมที่จะให้บริการค่ายรถ
ได้แค่นี้ครับ
อีวี ที่สนใจด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย
แค่นี้ลูกค้าลูกค้าก็ดูแบบนี้นะครับที่บ้านเขาก็ดูแบบนี้แหละ
ลดระยะเวลาในการพัฒนา และลดต้นทุนการผลิตก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับทั้งผู้ประกอบการและผู้บริโภคตามมาตรการสนับสนุนยานยนต์ไฟฟ้าอีวีสาม
สลิม จะเป็นแบบนี้ ทุกตัวครับ ทีนี้เราก็จะมาประกอบนะครับ
การก่อสร้างโรงงานในครั้งนี้
ประกอบ ชักปลั๊กมา อันตราย อย่าเล่นกับไฟครับ ไฟมันไม่เข้าใครออกใคร ถ้าเป็นงูนี่ก่อนที่มันจะฉกนี่มันก็ต้องขู่ก่อนนะครับ แต่ว่าเป็นไฟนี่มันไม่ขู่นะครับ ขาดมาก็โดนทันที นี้เราก็จะมา เอาส่วนที่เราถอดออกนะครับ คืนไปใส่คืนไป เหมือนดั้งเดิมของมันนะครับ ก็ใส่คืนไป เก็บสายให้เรียบร้อย ผมเป็นคนเรียบร้อยครับเรียบร้อยไปทุกอย่าง กระทั่งการเงินก็เรียบร้อยไม่มีตังค์จะใช้ เอาละครับอันนี้เราก็จะมาประกอบกันครับ ประกอบฝาหลังท่อ ก็ต้องใช้อะไรมากครับ สวิตช์ก็โอเคเราจะเปลี่ยนเป็นที่สวิตช์ ไม่ค่อยดี ไปแล้วเราก็ยึดน็อตเลยนะครับทีนี้ เรามายึดน็อตกัน น็อต น็อตตัวกองอยู่นี่นะครับ มันน็อตอะไรเป็นอะไรจับยัดเข้าไป ช่างบ้านนอกก็แบบนี้แหละครับ แม่จะกระโดดลงจากโต๊ะเรื่อย ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือดีๆกับเขาหรอกครับ มีก็เป็นแบบนี้แหละ เอาเท่าที่เรามี เท่าที่เรามีก็พอแล้ว ตบตูดมันซะหน่อย นั่นแน่ มีเล่น อ่ามีช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วยนะครับตัวนี้ เออ <laughs> ช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย มันแปลกๆนะ ประกอบเมื่อเราใส่น็อตเรียบร้อยแล้วเราก็รออีกทีครับ รออีกทีจ้า ส่งงานได้ไหม ส่งงานได้ก็โอเคครับ เสียบครับ เสียบปลั๊กไฟแล้วนะเปิดสวิตช์ครับ standby ตรงนี้ขึ้นนะครับ standby สีแดงขึ้น กรณีอีกอย่างหนึ่งนะครับรุ่น slim เนี่ยมันจะติดช้า มันจะใช้เวลาอยู่ประมาณเกือบเกือบห้าวินาที ภาพถึงจะออกนะ
สนับสนุนรายการโดย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์สารสกัดขมิ้นชันและสารสกัดตรีผลาจากวอนเนอร์เฮิร์บ
ดู ดูภาพครับมันไม่สวยนะภาพมันออกมัวมัว มันไม่คม
เราจะเป็นกองหนุนให้พี่น้องเกษตรกรไทยทุกคน
นี่ก็คือข้อเสียของรุ่นสลิมนะครับ
ศักดิ์สยามสินเชื่อเพื่อสังคม
ข้อเสียของมัน นี่ครับ อะไรตัวที่เสียนะ
ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้นที่หน้าพระอุโบสถวัดหลวงพ่อโสธรวรารามวรวิหาร
สวิตช์ตัวเดียวครับ สวิตช์ตัวเดียว เปลี่ยนสวิตช์ก็ใช้ได้นี่
นะฮะเป็นพระอาราม
มันไม่
ที่ฉะเชิงเทราที่คนไทยรู้จักดีเนี่ย
ไม่ออกแล้วนี่นี่ นี่
จนกระทั่งนำไปสู่การ
บางครั้งก็ติดบางครั้งก็ไม่ติด
ไปแจ้งความที่สภ.
เปลี่ยนออกซะเลยลูกค้าจะได้ไม่ต้อง
ฉะเชิงเทราให้สืบสวนสอบสวนกับคนที่มากระทำความผิดนะฮะ
กังวลอยู่นะครับ
เพราะว่ามีคนไปเห็นว่ามีวัยรุ่นหญิงกลุ่ม
ดูแววตาของ
ตอนแรกเขาก็ไม่รู้ว่า เป็นผู้หญิงจริงหรือว่าสาวประเภทสอง
ดูดูแววตาของ
แล้วก็แต่งกายด้วย
ดูตรงนี้ก็ได้ครับโลโก้ตัวนี้ตัวนี้มันจะไม่คม
เอ่อด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์ที่ไม่สุภาพ แล้วก็ไปอยู่บริเวณหน้าพระอุโบสถ
จะไม่คมนะ
เหมือนกับมาทำคอนเทนต์เดี๋ยวเรามีคลิปนะฮะ
นี่ครับ
เดี๋ยวลองดู
รุ่นสลิม คลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงแค่นี้นะครับเพื่อนๆ
นี่ นี่อันนี้เป็นภาพนิ่ง ขาสั้นอ่ะขาสั้นจู่เลยอ่ะขาสั้นแล้วดูคนที่แบบเจ้าเนื้อหน่อย
เพื่อนช่างคนไหนที่เข้ามารับชมก็อย่าลืมกด
แล้วอยู่หน้าพระอุโบสถ คุณทรงยศศรีชวนะเจ้าหน้าที่ของ
หัวใจกดซับสไครบ์ ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
วัดหลวงพ่อโสธรเนี่ยนะ บอกว่าผมได้รับแจ้งจาก พระราชภาวนาพิธานเจ้าคณะจังหวัดฉะเชิงเทราและท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดโสธรด้วยนะ
บางคน ก็รู้บางคนก็ไม่รู้ บางคนเขาก็เก่ง
บอกว่าตอนนั่งรถผ่านหน้าวัดโสธรมีคนถ่ายภาพอยู่หน้าพระอุโบสถ
บางคนเขาก็ ยังไปไม่ถูกนะครับ ถ้า
แต่งกายไม่เหมาะสม
แนวทางของผมที่ผม
คล้ายๆชุดว่ายน้ำ
ทำคลิปลงไปนี้ถ้าว่ามัน
วับวับแบมแบม เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอนนั้นไม่แน่ชัด
มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆก็
แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์จอดอยู่สองคัน
ช่วยกด ติดตามให้หน่อยนะครับ
ก็เลยได้ไปตรวจสอบพบว่ามีการแต่งกายไม่เหมาะสมอยู่สามคน
คนไหนที่ไม่ชอบก็ คนไหนที่เป็นอยู่แล้วเก่งอยู่แล้ว
ไม่ทราบเป็นผู้หญิงหรือว่าสาวประเภทสองนะฮะ
จะติเตือนจะ
ถ่ายทำภาพหรือทำคอนเทนต์ลักษณะนี้
แนะนำก็ ทำ
โดยใช้ด้านหลัง
คอมเมนต์ใต้โพสต์ลงได้นะครับใต้คลิปลงได้เดี๋ยวผมจะ
เป็น พระอุโบสถ วัดโสธร
เข้าไปอ่านแล้วก็
ซึ่งไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง
จะพัฒนาต่อไปแต่
นะฮะ ก็เลยเข้าไปสอบถามและตักเตือน
มันก็คงจะหมดวัยแล้วนะครับ
กลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้เข้ามาถ่ายทำโดยพลการ
ห้าสิบกว่าปีแล้วก็คงจะ
ไม่ได้มีการขออนุญาตจากทางวัดแต่ถ้าขอก็คงไม่อนุญาตด้วยความไม่เหมาะสม
สู้เด็กวัยรุ่นรุ่นใหม่ๆทุกวันนี้ไม่ได้หรอกเขาสมองดีกว่านะครับ
จึงได้ให้ยุติการถ่ายทำ
การการเรียนการอ่านเขาดีกว่าช่าง
นะฮะ ในขณะที่
ช่างสมัยก่อน
อีกท่านหนึ่งคุณณัฐฤทธิ์
ช่างสมัยก่อนก็
ขุนพระเดชนะฮะเป็นแอดมินเพจ
ก็ไม่
ท็อปเรารักแปดริ้ว
ไม่ได้มาสายตรงนะครับสำหรับผมนี่ผมก็ไปเรียนอยู่ที่
บอกว่ามีนักท่องเที่ยววันนั้นเนี่ยมีนักท่องเที่ยวมา
ศูนย์ฝึกอาชีพคนพิการอยู่ที่ขอนแก่นนะครับเมื่อปีสามสามนู่น
ไหว้หลวงพ่อโสธรเยอะแล้วทุกคนก็ เอ่อแตกตื่นหรือว่าตกใจกับการแต่งกายของวัยรุ่นกลุ่มนี้
อ่า หลายปีมาแล้วครับยี่สิบสามสิบปีแล้วก็ เรียนจบออกมาก็ไปทำงานไปเป็นลูกน้องเขาไป
นี่นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นสุภาพสตรีหรือเปล่าแต่เป็นชุดว่ายน้ำของผู้หญิง
ฝึกงานนะครับว่าง่ายๆ ตั้งสิบกว่าปีอ่ะถึงจะมาทำเป็นร้านของตัวเอง
แล้วเอามอเตอร์ไซค์ขึ้นไปจอดบนฟุตบาท แล้วถ่ายทำด้วยชุดที่ไม่เหมาะสม
ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วครับพอได้เลี้ยงชีพตัวเองได้
บางคนเผยให้เห็นหน้าอก
ไม่ต้องไปนั่งขอทานอยู่นะครับเพราะว่าเราไปทำก่อสร้างกับเขาก็ไม่ได้นะเดินไม่ได้
ทำให้คนที่ผ่านไปมาหน้าวัดนั้นเกิดความ ไม่สบายใจ นี่นะฮะ
เนี่ยครับแนวทาง
ผมก็เลยขออนุญาตเป็นตัวแทนชาวแปดริ้วนะฮะแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจหาตัวผู้กระทำความผิด
คนไหนที่พอที่จะ เอาไปเป็นแนวทางได้ก็โอเคนะครับ
เพราะว่า
เราเป็นช่างด้วยกันแชร์ประสบการณ์ด้วยกันนะครับประสบการณ์ที่มีก็
คุณทำแบบนี้เนี่ยมันไม่เหมาะสมแล้ว คนฉะเชิงเทรา คนที่ศรัทธาในวัดหลวงพ่อโสธรเห็นแบบนี้เขาก็สะเทือนใจไม่สบายใจ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนว่าดีก็ ช่วยกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงแค่นี้นะครับจะกล่าวคำว่าสวัสดีครับช่างบ้านนอกช่างหอยจ้า
นะฮะ หลังจากเรื่องนี้มีข่าวเผยแพร่ออกไปท่านผู้ชมฮะ ต่อมามี